เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วตอนที่เราเปิดร้านมีดใหม่ๆผมได้ทำการรีวิวมีดเดินป่าตัวหนึ่งที่เป็นสไตล์ของเนปาล นะก็จะเป็นทรงเดินป่าที่มีใส่ไทเทนะมีสีไทเท ตอนนั้นก็เป็นที่นิยมมากแล้วก็ได้มาเล่มเดียวนะครับแล้วก็ถึงกาลเวลามาช่วงนี้เนี่ยผมก็ได้มาอีกหนึ่งเล่มครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นเล่มนี้แต่รอบนี้ไม่ใช่ของชาวบ้านแหละแต่ว่าใน สืบหาประวัติมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวมีดแล้วก็องค์ประกอบต่างๆนะครับในผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ได้ดูในข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับมีดลักษณะทรงนี้จะเป็นมีดทางศาสนาของชาวเนปาลนะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีดเนปาลไม่ค่อยได้เข้ามาหาผมเท่าไหร่มีไม่กี่เล่มไม่กี่รุ่นนะครับและนี่คือหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างที่จะ exclusive นะครับผมได้มาจาก ท่านหนึ่งที่อยู่เมืองน่าน นะผมท่านเป็นคนที่สะสมของเก่านะครับแล้วก็รับซื้อของเก่านะที่เป็นของเก่าอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็จะเก็บสะสมไว้นะจนกระทั่งมาถึงมีดเล่มนี้ที่ผมเห็นนะครับก็ถามท่านว่าเอ๊ะท่านมีสไตล์มีดบ้างไหมเขาบอกมีแค่เล่มเดียวเล่มนี้ก็เลยได้มีโอกาส ปิดเล่มนี้มานะซึ่งมีดเล่มนี้เนี่ย ผมปิดมาในราคา 5,000 บาทนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ผมได้ทำคลิปวิดีโออะไรต่างๆแล้วนะท่านใดสนใจจะเอาไป ซื้อไปสะสมต่อนะครับก็แล้วแต่ว่าจะให้ค่าขนมผมเท่าไหร่นะหรือว่าจะให้แค่ 5,000 เท่าราคาที่ผมได้มาก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้ถือว่าได้ออกคลิปแล้วนะครับผมโอเคนะครับอ่ะผมเริ่มเลยด้วยกันนะครับคือในส่วนของตัว body แล้วก็ตัวประกอบต่างๆเนี่ยนะครับผมจะเป็นแผ่นทองเหลืองทั้งนั้นเลยนะครับ นะมีการปั๊มลวดลายเนาะไอ้จุดไหนที่เป็นทองเหลืองแล้วไม่ได้ปั๊มลายเนี่ยก็มักจะมีการตีนูนขึ้นมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหมุดตะปูที่ น่าจะมีการซ่อมแซมเมื่อนานมาแล้วนะครับเนี่ยนะก็พยายามที่จะเช็ดคราบไคลอะไรต่างๆออกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะในตอนที่มานะก็พยายามเช็ดตามจุดต่างๆที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้ว ก็ยังไม่ได้เก็บงานแบบ 100% นะผมเก็บแค่จุดที่เป็นรอยต่อที่มันถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้แล้วมันไม่ดีเนี่ยก็จะเก็บงานให้นะครับนะเช็ดเอาสนิมออกอะไรออกเนาะนะครับแต่ว่ายังคงความเก่าไว้ในหลายๆจุดนะครับเพราะว่าเรื่องของความเก่าเนี่ยมันต้องมีความคลาสสิกด้วยนะครับถ้าไปขัดใหม่มามันก็คือของใหม่นะทีนี้ในจุดที่เป็นทองเหลืองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีการปั๊มลายนะ จะเป็นลายดวงอาทิตย์บ้างนะครับหรือว่าลวดลายที่มีการตอกลักษณะคล้ายๆกับหยินหยางบ้างนะครับผมผู้หญิงผู้ชายเนาะเป็นธาตุน้ำนะ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว body ตรงนี้จะเป็นรูปมังกรด้วยนะครับเป็นมังกร แล้วตัวซองเนี่ยเป็นซองหนังนะครับด้ามจับเป็นด้ามไม้เนื้อเบานะก็แน่นอนครับว่าต่อให้เป็นมีดทางศาสนาก็จริงนะครับแต่ว่าการพกพาในการเดินทางนานๆเนี่ยมันก็จะมี เรื่องของน้ำหนักที่เป็นภาระอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้เป็นตัวเนื้อเบาไปเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำเป็นทรงเนปาลก็คือลักษณะไม้อะไรต่างๆนะครับผมจะมีความแบบเป็นเอวคอดนิดนึงนะครับแล้วก็จะมาทำลวดลายตรงนี้ซึ่งลวดลายเป็นการน่าจะแกะมือนะครับเพราะว่าถ้ากลึงเนี่ยมันจะสวยแล้วก็จะเนียนกว่านี้นะครับคิดว่าน่าจะเซาะร่องโดยการใช้มือแกะเข้าไป นะ น่าจะเป็นช่างที่ตอนนั้นเขาน่าจะแบบให้มันดูเป็นศิลปะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่า น่าจะเป็นช่างชาวบ้านนะไม่ได้เนียบมากนะในส่วนของงานอะไรต่างๆนะครับเขาไม่ได้ใช้กลึงนะครับแต่ใช้เป็นการเซาะร่องเอานะตามนี้ นะก็ถือว่าเป็น กรรมวิธีที่ช่วยให้การจับเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะทีนี้ผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ นะ วันนี้วิดีโอไม่นานมากนะครับคุณผู้ชม510 กรัมก็ถือว่าน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ นะตัวจุดต่างๆตัวสอดตัวอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบซองหนังหมดเลยนะครับ หนังหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูความยาวนิดนึงแล้วกันนะครับในขณะที่เรา เห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมภายนอกนะครับ14 นิ้วนะฮะ14 นิ้วจุดพับจุดอะไรต่างๆนี่คุณผู้ชมผมมันเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วนะครับมันเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วนะ นะ ก็ถือว่าคลาสสิกใช้ได้เลยนะคลาสสิกใช้ได้อ่ะลองดูตัวมีดหน่อยครับ โอเคครับคุณผู้ชม ใบมีดเนี่ยเดี๋ยวจะให้เห็นสองฝั่งนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นงานสแตนเลสนะครับนะคิดว่านะคาดเดานะครับคาดเดาแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าทางเนปาลเขาจะใช้เป็นสแตนเลสไหมนะครับผมไม่แน่ใจในตัววัสดุนะแต่ว่ามันค่อนข้างหนักนะคุณผู้ชม นะ แต่ถ้าที่ดูผิวเผินเนี่ย จะฟันธงว่าเป็นสแตนเลสเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าดูจากจุดรอยตัดอะไรต่างๆเนี่ยมุมต่างๆเนี่ย มันยัง ไม่ได้ มันไม่เหมือนเนื้อของสแตนเลสเท่าไหร่เหมือนกันเนาะนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเปิดมาครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ลวดลายมีการตอกค่อนข้างสวยนะครับ ลักษณะเหมือน คุณผู้ชมลองดูเหมือนหางปลาใช่ไหมครับแต่ตัวดู body มามันไม่ใช่เนาะ นะหรืออาจจะเป็นแบบจิตรกรรมคล้ายๆกับฝาผนังถ้ำอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างดีนะ น้ำหนักค่อนข้างดีคอทองเหลืองนะ แล้วมีความคมไหมเนี่ยผมลองดูนะ เนื้อคมเปิดคมประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยลักษณะมีดใช้งานจริงก็คือจะมีการเก็บงานที่ลักษณะค่อนข้างดิบนิดนึงนะครับค่อนข้างมีความดิบนิดนึง นะ สวยงามใช้ได้นะครับอันนี้ ผมว่าแนวโน้มก็คือมันน่าจะเป็นเหล็กมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นงานสแตนเลสเนี่ยสนิมจะไม่ขึ้นลักษณะแบบนี้นะ น่าจะเป็นเหล็กมากกว่านะครับ เท่าที่ประเมินนะครับเท่าที่ประเมินน่าจะเป็นเหล็กมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลวดลายคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับเหมือนภูเขาเหมือนพระจันทร์ใช่ไหมครับนะครับ นะ แล้วลักษณะเส้นสายก็ตามสไตล์ของเนปาลเลยครับจะมีความเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับนะ จะมีความเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเนาะ นะลักษณะเหมือนกับ มีดหมอบ้านเราเลยนะครับคุณผู้ชมนะแต่ว่านี่คือใช้ในการแบบ เข้าป่าเข้าอะไรแล้วก็ฟันได้จริงนะครับนะ เนี่ยเนาะอ่ะนี่คือตัวเต็มนะครับผมให้ดูตัวเต็มนะครับตัวคู่ตัวเต็มนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาปกคลิปนิดนึงแล้วกัน นี่นะครับคุณผู้ชม ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หายข้องใจกันไปนะครับแต่ว่าด้านในนี้คือตัวซองอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมเขาค่อนข้างทำมาด้วยไม้เนื้อเบาหมดเลยนะไม้เนื้อเบานี่ข้อเสียคือต้องเก็บดีๆนะครับไม่งั้นปลวกเล่นซะกระหน่ำแน่เลยแต่ก็ดูคุณผู้ชมผ่านมาตั้งนานเนาะก็ไม่เห็นว่าปลวกมันจะกินไปยังไงเลยนะ เนี่ย นะแต่ว่าต้องระวังเก็บบ้านเราต้องระวังให้ดีๆนะครับระวังปลวกด้วยครับนะด้วยความเป็นไม้เนื้อเบาแต่ผมคิดว่าน่าจะเคลือบสารอะไรมาสักอย่างนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูไม่มีร่องรอยการแทะของปลวกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับนะ เนี่ย อ่ะ โอเคครับผมก็ตัวนี้ผมได้มา 5,000 นะใครอยากจะให้เท่าไหร่นะ 5,000 หรือว่าจะให้ค่าขนมผมก็ขอบคุณมากนะครับแต่ถ้าไม่ให้ค่าขนมก็ 5,000 แต่ผมส่งฟรีให้ได้นะครับถือว่าได้ทำคลิปวิดีโอไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของอื่นๆของวันนี้คุณผู้ชมมีไม่เยอะมากนะฮะ ผมจะขึ้นไปงานนี้ให้แล้วกันเมื่อวานออกแพลมๆไปนิดเดียว ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจ บูชากันไปจนเหลือแค่2เล่มนะคุณผู้ชมนะจาก6เล่มเหลือแค่นี้เองนะแวบเดียวเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นไม้ขนุนครับคุณผู้ชมก็ ยันจากนารายณ์ครับรุ่นนี้ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นจากนารายณ์ที่ราคาค่อนข้างเบานะเนี่ย ค่อนข้างเบาเพราะเป็นไม้ขนุนนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นจากนารายณ์อีกรุ่นหนึ่งครับก็จะ 1,500 อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะจับต้องได้นะแต่ว่ายังไม่มีตอนนี้หมดจริงๆนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นไม้ขนุนตายพลายนะครับนะเอามาทำเป็นวัตถุมงคลนะให้คุณผู้ชมได้บูชากันครับ เป็นปี65นะครับคุณผู้ชม ปี65นะครับด้านบนเป็นดันคาถาพระเจ้าครอบโลกเลยครับนะ จิเจรุนินี่ยันหัวใจเปรตครับยมนัสสะนยนาวุธังนะครับหรือว่าดวงตาท่านยม นะ นะ แล้วก็หัวใจพระอภิธรรมนะครับ อันนี้ทุสานาโสคุณผู้ชมขออภัยนะครับจิเจรุนิคือตรงนี้นะครับนี่จิเจรุนิตรงนี้แต่เมื่อกี้พอดีชี้ตรงนี้แต่ตาแล้วมาอ่านตรงนี้เมื่อกี้ <laughs> นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าโพกนะครับนะ สักษะนยนาวุธังนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของจักรนารายณ์ ตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้ก็เวสสุวรรณนะสักษะนยนาวุธังนะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2515 ด้านบนเป็นยันเทาะนะครับหรือว่ายันเทาะนะครับแล้วก็กลั่นเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นการอุดมวลสารด้วยนะครับนะฮะ จุดสังเกตคือโค้ดพัดนะครับบริเวณตรงปลายโค้ดพัดตรงนี้ นะนี่คือจุดสังเกตมีแท้หรือเก๊นะครับ นะ นี่ ต่อโค้ดพัดนะครับ102นะ ก็ 1,900 ครับสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชมวันนี้ผมขึ้นไม่เยอะนะวันนี้ผมขึ้นไม่เยอะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมก็จะ ลงคลิปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเรา ทำกันในช่วงเช้าเนาะนะเดี๋ยววิดีโอนานเกินเดี๋ยวอัพโหลดไม่ทันนะครับ เราประกันแท้ให้ครับในส่วนของมีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เราประกันแท้ให้ นี่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะ 1,500 ครับเป็นน่องสิงนะครับด้ามไม้ขนุนตายพลายเนาะ นะนะโมพุทธายะ ยันน่องสิงนะครับบางคนก็จะเรียกว่าแข้งสิงนะผมไปเจอคนแก่โอ้โห เขาเอามีดหมอมาให้ดูนะครับบอกแข้งสิงนะครับเขาเรียกว่าแบบนั้นนะเกล็ดกระดีเดิมครับเกล็ดกระดีเดิม เนี่ย จริงๆอ่ะรุ่นเสมาเต็มใบก็สวยนะครับบางทีผมก็ชอบเหมือนกันนะเสมาเต็มใบบางท่านนะไม่ค่อยชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเสมาเต็มใบก็สวยใช้ได้นะครับนะ หรือว่าเสมาเครื่องใบเนี่ยในการเดินเส้นเนี่ยผมก็ชอบนะเพราะว่ามันจะลักษณะคล้ายๆกับยันป่าไพรีของทางหลวงพ่อเดิมท่าน นะในส่วนของเสมาครึ่งใบ นะผมก็เลยค่อนข้างชอบนะเหมือนกับว่ามีดเล่มเดียวแต่ได้อักขระแบบ สองอย่างเลยนะครับ นี่ เนี่ย 1,500 ครับเล่มนี้คุณผู้ชม รุ่นตำรวจสร้างยังอยู่ครบนะทั้งสองเล่มก็ ราคาจะรุนแรงนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับนะผมคิดว่า ตอนที่ผมทำใหม่ๆนะครับเมื่อก่อนนะเล่มหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ณตอนนั้นนะเมื่อหลายปีที่แล้วตอนที่เขาสร้างใหม่ๆนะครับ เล่มละ 3,000 ไอ้ผมก็โอเคแล้วนะโอ้ดีใจมากนะครับจนกระทั่งพอปล่อยไปปั๊บนะครับหมด อีกทีนี้พอหมดปั๊บต้องมาหาครับราคา 3,000 กว่า 3,000 กว่า โอ้โห นะจะมาหาทีหลังก็ลำบากแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นไซส์ขนาด5นิ้วนะครับเมื่อสักครู่ก็5นิ้วนะ ไอ้ที่ว่า5นิ้วนี่คือใบมีดนะครับใบมีดจะ5นิ้วนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรุ่นตำรวจสร้าง นะ โอเคครับผม เป็นนาคสมพงษ์นะครับหรือว่านาคเกี้ยวครับนะตัวนี้มีต่อโค้ด568นะครับ568ตร1ตร1นะพระครูนิวิทย์นะฮะนี่ นะตอกโลเข็นด้วยนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมงกุฎพุทธเจ้า กับพระคาถาพระเจ้า5พระองค์ครอบไว้นะฮะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมปี99นะครับหรือว่าปี63นั่นเองนะครับหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดที่จะสร้างในปี63เนี่ย สร้างชื่อเสียงแบบกระชอนนะครับไปทั่วประเทศเลยนะ หรือแม้กระทั่งคนจีนก็ตามมีดปี63เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าไปได้ยินความเชื่ออะไรยังไงมานะครับแต่ว่า อิทธิปาฏิหาริย์ในปี63เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ เรื่องราวที่เป็นแบบ Amazing Amazing อ่ะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็ 4,000 นะคุณผู้ชมเล่มละ 4,000 นะครับผมปิดมาก็ 3,000 จะ 4,000 อยู่แล้วนะครับ นี่ แต่ถ้าคุณไปเจอนะครับคุณผู้ชมไปเจอก็ รับมาก็สัก ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอนะครับราคาดีๆเนี่ยนะสัก 3,500 3,600 3,700 อะไรเงี้ยนะมันก็ยังเหลือกำไรอยู่บ้างนะครับเนี่ยนะ อย่าไปรับแพงมากนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าปกติแล้วรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับผมยังเล่นกันไม่ข้าม 4,500 นะ 4,500 ไม่ข้ามนะครับยังไม่เห็นว่ามันข้ามไปถึง 4,500 เลยนะรุ่นตำรวจสร้างนะครับ หรือถ้ามีก็คงจะเป็นแบบการประมูลที่แบบคนมาเล่นเพื่อความสนุกสนานนะประมูลอะไรเงี้ยนะครับถึงแต่ว่าในส่วนของการตลาดทั่วๆไปแต่ผมเห็นแค่แบบ ยังไม่เคยเห็นข้าม 4,500 นะครับ นะ อ่ะ ก็ ชุดนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยเป็นนาคเกี้ยวทั้งคู่เลย นะหรือว่านาคสมพงษ์นะครับ 4,000 ครับคุณผู้ชม นะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับไปพร้อมซองเลย นะ แล้วก็เล่มเล็กก็เหมือนกันนะครับ เล่มเล็ก นะอันนี้จะเป็นไม้พยุงนะครับ เนี่ย รุ่นตำรวจสร้างนะครับรับประกันแท้ให้นะครับ 3,500 นะครับ เล่มละ 3,500 ปลูกเสกวาระเดียวกันครับอีกอันนึงจะเป็นตูดตัดเนาะอีกอันจะเป็น ตูดแบบ เขาเรียกว่าเป็นจำปีนะครับ นะ อันนี้ชุดนี้รับประกันแท้ให้หมดเลยนะครับรับประกันแท้ให้ทั้งหมดนะครับนะอันนี้799นะครับ แล้วก็รูปประคำก็499นะเส้นใหญ่นะเส้นเล็กก็350นะครับ หรือถ้าจะเอาแบบที่มาที่ไปไม่ชัดเจนครับนี่ก็900ครับตรงนู้น ก็จะ900เหมือนกันนะฮะนี่ก็ 1,300นะ ชุดน่าจะครบแล้วนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆมานำเสนออีกก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ